ผู้โชคดีทั้ง3ท่านติดต่อกลับมาหาแดงด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้รอรางวัลรอบที่2ค่ะ ถ้าได้ยอดคนติดตามครบ 500 คนเมื่อไหร่ แดงจะกลับมาแจกอีกค่ะ ช่วยแชร์และกดติดตามช่องแดงคาเรนเกิร์ลสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ